สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยเอ้ย หุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่กะวันที่ สิบ มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ สาม กับ หก ห้า กับ แปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกสามห้า หกแปดหก สามหกศูนย์ แปดหกสาม นะคะ จับคู่ก็สามห้า สามหก สามแปด เนาะ จับหันเอานะคะ หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า เนาะ ต่อไปอังกฤษ หกกับเก้า ห้ากับแปด หกศูนย์ หกสอง หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด นะคะ หกห้า ห้าหก เก้าแปด แปดเก้า หกเก้า เก้าหก ห้าแปด แปดห้า เนาะ เก้าแปดเก้า แปดหกเก้า ห้าหกแปด หกเก้าสอง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเยอรมนี สามกับหก สี่กับเจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า นะ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า สี่หกเจ็ด สามหกสี่ หนึ่งสามสี่ สามสี่เจ็ด จับคู่ก็สามสี่ สามหก สามเจ็ด นะคะ หกสาม หกสี่ หกเจ็ด สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เนาะ ที่เราเน้นก็สามหกแปดเด้อวันนี้ จับคู่ทั้งสี่แนวสามแนวทางนี่เนาะ อันไหนที่เหมือนกันก็จดไว้ก่อนต่างกันก็เพิ่มเข้าไปนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ วันนี้วันศุกร์แล้วก็ขอเฮงๆปังๆนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ